สวัสดีตอนเย็นครับผมสามร้อยหนึ่งวันมาเก็บไข่กันดีกว่าครับหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า 1 6 1 7 1 8 1 9 2 0 2 1 2 2 23 24,25,26 2 7 2 8 2 9 30ออมม 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46

64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93โอเคครับผมวันนี้ได้93ฟองครับผม ขอให้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้บลายบาบครับ